คุณพี่ช่วยชิมว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือไหม
นี่นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็คือแบบว่าเข้มข้นมากๆเลยอันนี้ทำเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะปั่นเองปั่นทุกวัน สดๆใหม่
โอเคค่ะนี่นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยหน้าร้านสดๆแบบนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นไข่หมึกแท้เราสังเกตได้จากตรงนี้นะมันจะเป็นใสๆนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็จะมีแบบสีขาวแบบนั้นอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นแป้งก็จะมีคราบเป็นคราบผสมอยู่แล้วต้องทานคู่กับกะหล่ำฝอยด้วยนะถึงจะอร่อยนะคะ
เป็นไงจ๊ะ เผ็ดเนาะ
เปรี้ยวหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเผ็ด อร่อยมาก สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะหยินอยู่ที่งานเทศกาลอาหารนะคะทุ่งศรีเมืองอุดรธานีจ้างานนี้นะคะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 29 กันยาไปจนถึง 8 ตุลาคมนี้เลยค่ะทุกคนจ๋าวันนี้จะพาทุกคนนะคะไปกินไข่ปลาหมึกย่างพ่อค้ามาจากขอนแก่นนะคะทุกคนค่ะเป็นพ่อค้ามือใหม่วัยรุ่นสร้างตัวนะคะเดี๋ยวเราจะไปอุดหนุนกันหน่อยนะคะตามมาเลยจ้าเขาบอกว่าน้ำจิ้มรสเด็ดมากๆเลยค่ะทุกคนจ๋าตามมาเลยค่ะ
สั่งได้นะพี่แวะก่อนจ้า ไปดูก่อนนะคะไข่หมึกทอดจ้า น้ำจิ้มแยกหรือรวมคะ ไม่เอา ไข่หมึกทอดไหมคะแวะก่อนจ้า ไข่แท้100%นะคะแวะก่อนนะจ๊ะ ไข่หมึกทอดสาหร่ายพวงองุ่นก็มีนะคะแวะก่อนจ้า สั่งได้นะคะ
ทุกคนจ้าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านไข่หมึกทอดมหาสมุทรจ้าเขาบอกว่าร้านนี้นะคะใช้ไข่หมึกแท้ๆเลยใช่ไหมคะ
ไข่ปลาหมึกทอดจ้า ใช่จ้ะไข่แท้ 100%
นี่เลยจ้าเต็มเตาเลยค่ะทุกคน ไข่หมึกแท้จะสังเกตได้ยังไงจ๊ะ
ก็จะเป็นแบบเนี้ยครับถ้าเขาผสมแป้งมันก็จะมีพวกคราบแป้งคราบอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะลดต้นทุนของเขาใช่
ถ้าเป็นไข่แท้นี่ไงมันจะเป็นแบบเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็
ใสๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ครับอันนี้ก็กำลังจะเป็นตัวส่วนตรงเหลืองๆจะเป็นไข่อ่อนมัน จ้ะซึ่งมันก็จะติดกันแบบนี้เลย
นี่
จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยไข่แท้
อันนี้ก็คือหั่นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้คือยังไม่สุกเรารวนไว้ พอสุกแล้วเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆโอ้เป็น100-200
วันนี้เตรียมมากี่โลคะ
โลเลยใช่
100-200 โลถ้ามางานนี้ถือว่าผลตอบรับดีไหมจ๊ะ
ใช่ครับก็สั่งมาเรื่อยๆอะไรนะจ๊ะ
ผลตอบรับดีไหมคะมางานนี้ ผลตอบรับดีไหมคะมางานนี้ดีใช่ไหมคะขายดีแล้วแบบคนเยอะเนาะ
ดีครับดีใช่โดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เยอะใช่จ้ะ
วันนี้วันศุกร์เนาะคนก็แบบ
ใช่
มีถนนคนเดินอยู่ข้างๆด้วยนะอย่าลืมไปเดินได้ไหมคะจ้า
ใช่เขาก็จะเลยมาทางนี้ต่อเลย
เขาบอกว่าไข่หมึกจะอร่อยจะต้องทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดแบบนี้เลยจ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานี่มีเอกลักษณ์ยังไงจ๊ะพี่จ๋า
น้ำจิ้มซีฟู้ด คือเราทำเองเราไม่ห่วงเครื่อง
ไม่ห่วงเครื่องเป็นเครื่อง
อะไรอะไรดีอะไรเด็ดคือจัดเต็มหมดเลยจ้ะ
แน่นๆเน้นๆแบบนี้เลย รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานไหมเป็นคอน่เซ็ปต์ของ
ใช เผ็ดเปรี้ยวหวานใช่
ซีฟู้ดน่ะ
ก็ดับคาวของกลิ่นตัวไข่ปลาหมึก
ค่ะปกติแล้วเปิดร้านกี่โมงจ๊ะ
เปิดประมาณ9 โมงครับ
เปิด9 โมงเลยเหรอพี่
ใช่9 โมง10 โมงประมาณนี้ใช่
9 โมง 9 โมง 10 โมงขายจนถึงกี่โมงคะ
ประมาณ4 ทุ่ม
4 ทุ่มเลยนะคะมาเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะทุกคนค่ะร้านจะอยู่ตรงกลางๆซอยเนาะพี่เนาะชื่อว่าร้านมหาชัย
ใช่อยู่ตรงกลางๆซอย มหาสมุทร
มหาสมุทรขอโทษ
มหาสมุทรไข่ปลาหมึกทอด
มหาสมุทร มหาสมุทรนะคะ
จ้ะ
นี่นอกจากจะขายไข่หมึกย่างแล้วยังขายเป็น นี่เลยจ้ะปลาไข่ทอดด้วยแล้วก็นี่เลยอันนี้หากินยากนะ
ปลาไข่ทอด สาหร่ายพวงองุ่นด้วย
อันนี้หากินยากนะสาหร่ายพวงองุ่นนะคะขายกล่อง่ละ35เองไม่ใช่สิกล่อง
ใช กล่องละ40
40แต่ว่าเป็น3กล่อง100นะคะส่วนปลาไข่ก็จะขายกล่องละ50
จ้ะ
บาทแล้วอันนี้ขายยังไงจ๊ะ
ชุดละห้า ชุดเล็ก 60ใหญ่100ใส่ถ้วยถึง 50 บาทจ้ะ
ถ้วยละ 60 แล้วก็ 100 จุกๆแบบนี้เลย
ใช่
100ได้เยอะมากทุกคน
สั่งได้นะคะแวะก่อนจ้า
ลูกค้ามาแล้วเชิญเลยจ้า
กล่องเล็ก60ใหญ่100ครับใส่ถ้วย50 บาทจ้า จ้า ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ ใส่ถุงไหมคะ
ปกติพริกๆแล้วขายกี่โลจ๊ะพี่จ๋า
อะไรนะคะ
ปกติพริกวันพริกๆอะขายได้กี่โล
ประมาณ50-60 โล
โอ้50-60 โลนะคะ
ใช่ แต่ถ้างั้น
อันนี้ก็คือมีผู้ช่วย3 คนเลยใช่ไหม
ใช่ ก็ช่วยช่วยกันครอบครัว
<laughs> มาจากไหนกันคะเนี่ย
มาจากขอนแก่นครับ
โอ้ขอนแก่นบ้านเรานี่เองใกล้ๆกันนี่นะคะ
ใช่ ใช่ใกล้ๆ ก็จะวิ่งโซนอีสานทั้งหมด
จบจากงานนี้แล้วไปไหนต่อคะ
ไปหนองบัวลำพูครับ
ไปหนองบัวลำพูไปด้วยกันเลยนี่
ใช่ ใช่ใช่สามร้านไปด้วยกัน ก็จะมีญาติ ญาติกันอีกสี่วงห้าวง ไปด้วยกัน
อันนี้ก็คือตะเวนทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ทั่วโซนอีสาน เฉพาะอีสานจ้ะ
ไปเฉพาะอีสานเนาะขายหมึก
ใช่ อย่างเดียวเหมือนกัน
อย่างเดียวเลย โอเคจ้า นี่เขาบอกว่ากินกับอันนี้จะเด็ดมากๆเลยกะหล่ำไม่รู้ว่าแค่กะหล่ำฝอยๆธรรมดาธรรมดาทำกินกับ
ใช่ กะหล่ำแล้วก็คัดมาอีกเพื่อที่
อันนี้ทำไมมันอร่อย
ไม่มีแมงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใช่
ทำไมมันอร่อยก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
เหมือนกับแก้มอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ค่ะ
ใช่มันจะได้กลมกล่อมกัน
โอเค
แล้วต่างให้คุณพี่ช่วยชิมว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือไหม
นี่นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็คือแบบว่าเข้มข้นมากๆเลยอันนี้ทำเองเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะปั่นเองปั่นทุกวัน สดๆใหม่
โอเคค่ะนี่นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยหน้าร้านสดๆแบบนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นไข่หมึกแท้เราสังเกตได้จากตรงนี้นะมันจะเป็นใสๆนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็จะมีแบบสีขาวแบบนั้นอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นแป้งก็จะมีคราบเป็นคราบผสมอยู่แล้วต้องทานคู่กับกะหล่ำฝอยด้วยนะถึงจะอร่อยนะคะ อืม
ๆเป็นไงจ๊ะ เผ็ด
เปรี้ยวหวาน
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานเผ็ด อร่อยมาก ร้านมหาสมุทรปู ไม่ใช่ปูไข่ปลาหมึกทอดนะคะจะอยู่ข้างนี่เลย ข้างกันกับห่อหมกแล้วก็ตังหูลู่นะคะสามร้านเรียงกันเลยสามารถมาอุดหนุนได้นะ
จ้ะ
ลองอ่ะ ให้เบอร์โทรได้ไหมคะเบอร์โทรเผื่อว่ามาไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ0816937936ครับ
หรือมีขายเป็นชายหรืออะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ตอนนี้ยังไม่ขยายแฟรนไชส์เฉพาะในครอบครัวก่อน
อันนี้ ขายมานานหรือยังคะ
เพิ่งออกจากงานประจำมาประมาณปีหนึ่งครับแต่ว่า
อ๋อ
พวกป้าพวกแม่ก็ขายมาหลายปีแล้ว
ถือว่าเป็นร้านเก่าร้านแก่อยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นสร้างตัวเนาะขายไข่หมึกทอดนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนได้นะจ๊ะร้านมหาสมุทร
ใช่ ไข่ปลาหมึกทอด
ไข่ปลาหมึกทอดจ้า ขอบคุณค่ะ